วันนี้เราสองคนแก้วกับแองจี้จะพาไปทุกคนไปที่ร้านกาแฟชื่ออะไรนะ Natural Garden Cafe
Natura Garden Cafe
ตอนนี้เราเข้าทางฝั่งจอมทองนะคะ เพราะมันเข้าได้สองฝั่งคือฝั่ง
พระรามสองกับจอมทอง
พระรามสองด้วย จอมทองวันนี้เรามาทางจอมทองเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้าง
โอเคค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจ่ายค่าจอดรถ 20 บาทนะคะ
ก็จอดเรียบร้อยต้องจอดรถฝั่งตรงข้ามนะเขามีที่จอดรถให้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนขับรถจากในร้านกาแฟนะคะมารับนะคะเขาก็โทรไปตามให้ละ
ออกมารับ
ก็ถือว่าโอเคนะ 20 บาท แล้วก็ได้นั่งรถไม่ต้องเดินตากแดดไม่ตัวดำอันนี้คือสาเหตุสำคัญค่ะ
<laughs> ตัวไม่ดำดำจะแย่
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมฝั่งตรงข้ามคือ นี่ค่ะมันจะเป็นซอยรามพระราม2ซอย 28 แยก 18 นะ
เนี่ยซอยน้อย
มีการวัดแอลกอฮอล์มีการวัดอุณหภูมิแล้วก็
วัดอุณหภูมิ เช็คร่างกายก่อน
แอลกอฮอล์ นี่ใส่มา
หนูมีจำหน่ายค่ะ
นี่
10 บาทค่ะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เห็นไหมมีจึ๊ดๆด้วย ไปค่ะ สแกนกัน ก็ใช้
บรรยากาศดีเสียงเพลงเพราะ
คนยังไม่เยอะมากวันธรรมดา
วันธรรมดาคนมาเยอะมากเลย ยำผัก ผักอะไรนะ
ยำหมูยำผักกูด
ยำผักกูด
ใส่หมูย่าง
อร่อยนะผักมันกรอบๆอ่ะจะบอกให้
เขามีให้เลือกระหว่างไก่กับหมูเนาะ
ใช่เราเอาหมูเพราะว่าหมูมันจะได้รสชาติดีกว่านี่นะ
มาดูนางกิน
อืมอร่อย เหมือนจะมันแต่มันไม่มันนะ
แล้วเมื่อกี้เครื่องดื่มเป็นไงมั่งกินอะไรไป
อันนี้กิน ลิ้นจี่โซดาโอเคอร่อยค่ะ
ลิ้นจี่ ส่วนนี้ก็ลิ้นจี่อเมริกาโน่ค่ะ
ไม่หวานไป
ยังไม่ได้ชิม แต่ว่ามีอบเชยด้วยมีของชอบ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเค้กชาเขียวถั่วแดง นี่ สีมันอาจจะเพี้ยนหน่อยนะคะ หาสีกัน นี่ชาเขียวถั่วแดงแตะท้องข้างบนกินได้ อันนี้เป็น double choc
ของคนนี้ค่ะ
ของคุณนาย
คุณนายชอบ
เขานะคะ น่ากินไหมดูแล้วกัน ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวแก้วขอตัวกินกิน
กินก่อนนะ
ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ เล็กนะคะ เนื้อมันก็จะเนียนๆนุ่มๆ ข้างล่างก็จะเป็น
อ้ำอ้ำ
คุกกี้นะหรือเป็นเนื้อแบบคุกกี้แครกเกอร์โอริโออ่ะ
อืม
ใครชอบกินหวานๆใช้ได้นะ มันไม่ได้หวานมาก แต่ว่า กลิ่นชาเขียวมันขึ้นจมูกเลย ถือว่าผ่านค่ะ ใครชอบที่กินมีกลิ่นผลไม้นะคะ ผสมกับอเมริกาโน่แก้วว่าตัวนี้ผ่านใช้ได้อยู่
ใช่ไหมอันนั้นลองชิมช็อกโกแลตด้วยสิ
เรื่องอ้วนๆนี่ต้องส่งให้ฉันใช่ไหม double ช็อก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 
แน่นอน ดูมันนุ่มๆดี ไม่น่าจะขม
เนื้ อเด้งกำลังดีค่ะ มันไม่ขมแต่ว่ามีกลิ่นช็อกโกแลตอยู่ มันไม่ได้อ่อนเพราะบางยี่ห้อหรือบางร้านมันจะอ่อนๆหน่อย
ใช่ไหมเออ ถ้าถือมันรสโอเคก็โอเค อ่ะกินต่อละค่ะ
จัดไป กินค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อิ่ม
อิ่ม อร่อย ไม่หวานมากนะจริงๆแล้วว่าจะซื้อกลับไปฝากที่บ้านด้วยแต่แบบ กลัวซื้อกลับไปแล้วโดนด่าอีก
กินไม่เหอะไม่อ้วนหรอก แค่นี้ก็อ้วนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ว
อ้วนแล้วสวยอ้วนแล้วรวยค่ะ
ก็โอเค ก็ถือว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนเนาะแล้วเราเจอกันคราวหน้าหลังจากที่เราห่างหายการทำคลิปไปนานเนี่ยเดี๋ยวรอนะคะ
เพราะว่าเราโควิดเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวรอนะเรานะคะว่าเราจะไปโรงแรมอะไรไปทะเลที่ไหน มีสปอนเซอร์ด้วยขอยังไม่บอกแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ